ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่คงความสวยงามค่ะ ท้องฟ้านี่สดใสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เนี่ยท้องฟ้านี่ก็บนต้นไม้นะคะเพื่อนค่ะจะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเฟิร์นอะเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นข้าหลวงนะเปล่าเพื่อนๆเนาะเฟิร์นข้าหลวงนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มีเฟิร์นข้าหลวงต้นใหญ่ ๆนะคะ พี่สนิทก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะ กลับห้องนะคะ ไม่ได้กลับบ้าน พี่สนิทเช่าเพื่อนค่ะ ถามว่าแดดร้อนไหม ก็มันไม่มีแดดค่ะ แต่ว่าความสว่างนะคะเพื่อนค่ะ ความสว่างทำให้มีไอร้อนนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่คงความสวยงามค่ะ ท้องฟ้านี่สดใสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เนี่ยท้องฟ้าสดใสนะคะเพื่อนๆ มองจากมุมนี้เนาะสดใสมากค่ะเพื่อนๆค่ะ มองจากมุมนี้เนาะ มีเมฆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ มีเมฆอยู่นะคะ ห้องเล็กๆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเฟิร์นข้าหลวงค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่มากเนาะเฟิร์นข้าหลวง นะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนค่ะอยู่ที่เดิมนะ บรรยากาศงามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศงามๆร่มรื่นนะคะร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใบหญ้าตอนนี้ก็สายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่คงความสวยงามค่ะ ท้องฟ้านี่สดใสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เนี่ยท้องฟ้ามีดอกไม้สวยๆนะคะ ให้เรารับชมกันเนาะ ดอกไม้สวยสดงดงามเลยนะคะ ตรงด้านโน้นก็จะเป็นศาลาพระพุทธรูปนะคะ ให้เรามากราบไหว้ขอพรกันเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เรา ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนาะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่คงความสวยงามค่ะ ท้องฟ้านี่สดใสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เนี่ยท้องฟ้าพระพุทธรูปนะคะ ให้เรามา กราบไหว้ขอพรกันเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เรา ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนาะ เราก็นะคะมีเมฆส่องมาอยู่เนาะ นะคะ สดใสนะคะเพื่อนๆ มองจากมุมนี้เนาะสดใสมากค่ะเพื่อนๆค่ะ มองจากมุมนี้เนาะ มีเมฆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ มีเมฆอยู่นะคะ เราก็นะคะมีเมฆส่องมาอยู่เนาะ นะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะ เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมส่องมาอยู่เนาะ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงาม นะคะมองกลับไปกลับมาเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ยาม ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ วันนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มีเฟิร์นข้าหลวงต้นใหญ่ ๆ นะคะ พี่สนิทก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะ กลับห้องนะคะ ไม่ได้กลับบ้าน พี่สนิทเช่าพระพุทธรูปนะคะ ให้เรามา กราบไหว้ขอพรกันเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เรา ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนาะเพื่อนๆพี่ๆเนาะ เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมสดใสนะคะเพื่อนๆมองจากมุมนี้เนาะสดใสมากค่ะเพื่อนๆค่ะ มองจากมุมนี้เนาะ มีเมฆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะมีเมฆอยู่นะคะสดใสนะคะเพื่อนๆมองจากมุมนี้เนาะสดใสมากค่ะเพื่อนๆค่ะ มองจากมุมนี้เนาะ มีเมฆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะมีเมฆอยู่นะคะห้องเล็กๆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเฟิร์นข้าหลวงค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่มากเนาะเฟิร์นข้าหลวง นะคะก็เอาบรรยากาศนะคะมาฝาก ยังอยู่กับบรรยากาศสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะสายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะสายแล้วเนาะ แต่ท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู่นะคะมีดอกไม้สวยๆนะคะให้เรารับชมกันเนาะ ดอกไม้สวยสดงดงามเลยนะคะ ตรงด้านโน้นก็จะเป็นศาลานี่ก็บนต้นไม้นะคะเพื่อนค่ะจะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเฟิร์นอะเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นข้าหลวงนะว่าเพื่อนเนาะเฟิร์นข้าหลวง ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่คงความสวยงามค่ะ ท้องฟ้านี่สดใสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เนี่ยท้องฟ้าส่องมาอยู่เนาะ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงาม นะคะมองกลับไปกลับมาเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ยาม ค่ะอยู่ที่เดิมนะ บรรยากาศงามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศงามๆร่มรื่นนะคะร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใบหญ้าส่องมาอยู่เนาะ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงาม นะคะมองกลับไปกลับมาเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ยาม สดใสนะคะเพื่อนๆมองจากมุมนี้เนาะสดใสมากค่ะเพื่อนๆค่ะ มองจากมุมนี้เนาะ มีเมฆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะมีเมฆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มีเฟิร์นข้าหลวงต้นใหญ่ๆนะคะ พี่สนิทก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะกลับห้องนะคะไม่ได้กลับบ้าน พี่สนิทเช่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เห็นหน้าผู้จัดนะคะขอบคุณค่ะ พระพุทธรูปนะคะให้เรามากราบไหว้ขอพรกันเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เรา ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนาะส่องมาอยู่เนาะ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงาม นะคะมองกลับไปกลับมาเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ยาม ห้องเล็กๆอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเฟิร์นข้าหลวงค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่มากเนาะเฟิร์นข้าหลวง นะคะก็เอาบรรยากาศนะคะมาฝากเพื่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มีเฟิร์นข้าหลวงต้นใหญ่ๆนะคะ พี่สนิทก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะกลับห้องนะคะไม่ได้กลับบ้าน พี่สนิทเช่า เราก็นะคะมีเมฆส่องมาอยู่เนาะ นะคะนี่ก็บนต้นไม้นะคะเพื่อนค่ะจะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเฟิร์นอะเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นข้าหลวงนะว่าเพื่อนเนาะเฟิร์นข้าหลวงคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เห็นหน้าผู้จัดนะคะขอบคุณค่ะ เพื่อนค่ะ ถามว่าแดดร้อนไหม ก็มันไม่มีแดดค่ะ แต่ว่าความสว่างนะคะเพื่อนค่ะ ความสว่างทำให้มีไอร้อนนะคะ พระพุทธรูปนะคะ ให้เรามากราบไหว้ขอพรกันเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรายึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนาะ พระพุทธรูปนะคะ ให้เรามากราบไหว้ขอพรกันเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรายึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนาะ นี่ก็บนต้นไม้นะคะ เพื่อนค่ะ จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเฟิร์นอะเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นข้าหลวงหรือเปล่าเพื่อนเนาะ เฟิร์นข้าหลวงห้องเล็กๆอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยเฟิร์นข้าหลวงค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่มากเนาะเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนเราก็นะคะ มีเมฆส่องมาอยู่เนาะนะคะ ใครที่ผ่านมาผ่านไป ก็มาไหว้กันเนาะ วันนี้ก็จบคลิปด้วยต้นไม้งามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มีเฟิร์นข้าหลวงต้นใหญ่ ๆ นะคะ พี่สนิทก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะ กลับห้องนะคะ ไม่ได้กลับบ้านพี่สนิทเช่านี่ก็บนต้นไม้นะคะ เพื่อนค่ะ จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเฟิร์นอะเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นข้าหลวงหรือเปล่าเพื่อนเนาะเฟิร์นข้าหลวงเพื่อนค่ะ ถามว่าแดดร้อนไหม ก็มันไม่มีแดดค่ะ แต่ว่าความสว่างนะคะเพื่อนค่ะ ความสว่างทำให้มีไอร้อนนะคะเพื่อนค่ะ ถามว่าแดดร้อนไหม ก็มันไม่มีแดดค่ะ แต่ว่าความสว่างนะคะเพื่อนค่ะ ความสว่างทำให้มีไอร้อนนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่คงความสวยงามค่ะ ท้องฟ้านี่สดใสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เนี่ยท้องฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มีเฟิร์นข้าหลวงต้นใหญ่ ๆ นะคะ พี่สนิทก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะ กลับห้องนะคะ ไม่ได้กลับบ้าน พี่สนิทเช่าตอนนี้ก็สายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่คงความสวยงามค่ะ ท้องฟ้านี่สดใสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เนี่ยท้องฟ้าค่ะอยู่ที่เดิมนะ บรรยากาศงามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศงามๆร่มรื่นนะคะร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใบหญ้านี่ก็บนต้นไม้นะคะ เพื่อนค่ะจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเฟิร์นอะเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นข้าหลวงหรือเปล่าเพื่อนเนาะเฟิร์นข้าหลวงนี่ก็บนต้นไม้นะคะ เพื่อนค่ะจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเฟิร์นอะเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นข้าหลวงหรือเปล่าเพื่อนเนาะเฟิร์นข้าหลวงค่ะ อยู่ที่เดิมนะ บรรยากาศงามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศงามๆร่มรื่นนะคะร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใบหญ้าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เห็นหน้าผู้จัดนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ วันนี้ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะแต่คงความสวยงามค่ะ ท้องฟ้านี่สดใสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เนี่ยท้องฟ้านี่ก็บนต้นไม้นะคะ เพื่อนค่ะจะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเฟิร์นอะเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นข้าหลวงหรือเปล่าเพื่อนเนาะเฟิร์นข้าหลวง เราก็นะคะ มีเมฆส่องมาอยู่เนาะ